สวัสดียามแลงครับพี่น้องครับช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหน้างานครับ วันนี้พ่อใหญ่วันบ่ได้ไปไล่หน้างานนะพี่น้องหม้องจอดรถอยู่ไกลโพดครับ หม้องจอดรถอยู่ไกลหน้างานครับ แถวประตูทางเข้าหน้างานบ่มีหม้องจอดเลยครับ อันนี้อันนี้เป็นส่วนรอบนอก เป็นหม้องแถวแถวลานจอดรถครับ แถวนี้เป็นลานจอดรถ ด้านหน้าด้านหน้าของ ญารีน่าปาร์คนี่พี่น้อง นี่ครับประตูทางเข้าญารีน่าปาร์ค ต้องเข้าไปในนี่แล้วกับย่างวนขวาไปครับเพราะว่าเพิ่นให้เข้าทางเดียว ย่างวนขวาอ้อมสวนไปแล้วก็สิมี ร้านของ ร้านขายของอยู่ของกินแล้วก็มื้อนี้มีดนตรีโฟกซองนำพี่น้องผมว่าสิไปถ่ายหางร้องแต่เพลงสตริงโพด เข้าไปใกล้บ่ได้เล่นแต่เพลงฝรั่งเล่นแต่เพลงสตริง มีร้านเบียร์ครับมีร้านเบียร์แล้วก็มีดนตรีโฟกซองนำครับ ย่างเข้าไปนี่ ญารีน่าปาร์ค เป็นคาเฟ่เป็น เป็นช็อปนำครับเป็น ร้านอาหารนำ สถานท่องเที่ยว มีหลายอย่างให้เบิ่งครับเป็น แบบ สถานที่พักร่มรื่นนำครับเป็นป่าไม้ดีดี เพิ่นจัดสถานที่ได้ดีครับมีซุ้มร้านอาหารทางในครับ อันนี้เป็น หน้าประตูทางด้านลานจอดรถครับ ส่วนนี้ริมน้ำก็เป็นหม้องแถวนี้เป็นหม้องถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปแล้วก็มื้อนี้เพิ่นมีกระทงขายลอยกระทงนำ คันฝนบ่ตกนี่สุดยอดบรรยากาศเลยพี่น้อง สถานที่เที่ยวมื้อนี้ดีครับเหมาะครับ อันนี้ครับทางย่างเข้าไป อันนี้คือเขามานี่ แต่ว่าท่านนี่เขามองมองไอ้หน้าประตูหมอลำนี่พี่น้องอันนี้เป็นประตู ด้านแรกแต่ว่าประตูนี่ผ่านซื่อๆครับบ่ได้เก็บบัตรเก็บหยังครับ อันพี่น้องผู้ ผู้สิเข้าเบิ่งหมอลำก็ต้องผ่าน ผ่านลานเบียร์เข้าไป แล้วก็สิมี จุดเก็บบัตร ประตูอีกต่างหากครับ เข้าไปว่าท่านใดเพิ่นร้องเพลงอยู่ แล้วติดลิขสิทธิ์แม่นถ่ายไปก็ไปอัพลง YouTube บ่ได้คือเก่าพี่น้อง นี่ครับซุ้มร้านเบียร์อยู่หม่องไฟ ไฟเป็นปุ่มอยู่เนี่ยครับเป็นซุ้มเบียร์ นี่ย่างไปเนี่ยฮอดอันนี้เห็นบ่ล่ะเลี้ยวซ้ายตรงไปอย่างเดียวเลย นี่ล่ะเนี่ยซุ้ม เออมองฮอดหลังไดโนเสาร์นี่เจ้าย่างไปรถ เบิ่งป้ายไปนำ ไปก็สิไปกัน ไป รถย่างไปก่อนข่อยถ่ายคลิปอยู่ อันนี้เป็นประตูด้านแรกครับประตูด้านแรกประตูรอบแรก ประตูทางด้านลานจอดรถ ทางนี้เป็นโซนลานจอดรถครับ พี่น้องก็ต้องมาทยอยมาทางนี้เพราะเพราะว่าเขาทางนี้ทางเดียวครับ เป็นมอไซค์เป็นรถใหญ่กับรถใหญ่ก็ต้องหาหม่องจอดมื้อนี้ เพิ่นก็เตรียมหม่องจอดไว้ดีดอกพี่น้อง พอตา ฝนมาตกแล้วก็โอ้ยให้หน้าก็ลงบ่ได้ครับ เบิ่งครับ อิหยังน่ะ ข้าวหอย หมู่นั้นยังไงว่าหารถข่อยบ่เห็นมาซะหมู่อันนั้น หมู่ทีมข่อยนั่นล่ะหมู่ขี่รถนำข่อยนั่นล่ะเขาย่างมาพี่แตกวุ่นๆยังไงสิบ่มา
แล้วก็เจอเลย
เออเขาก็ว่าอยู่ทางหน้าเขาไผเขาก็บอกกันหมดนี่แหละ
ยางอ้อมเขาอยู่คนไปด้วยนั่นน่ะ
เออ
ยางวนไปด้วยน่ะ ยางเริ่มสามกิโลอ่ะ
เออ ให้แม่มาเบิ่งหมอลำไป <laughs> ให้ กระเป๋าน้อยห้อยศอกมาแล้ว มาเบิ่งหมอลำ สถานที่เพิ่นดีดีพี่น้อง ธรรมชาติมาทำลายบรรยากาศเพิ่นเสร็จแล้ว สถานที่ดีครับ ถ่ายแล้ว พากันมาแต่ไสนี่สาวๆนี่ มาจากไหนนี่มาจากมาแต่ไสบ้านอยู่ในบ้านนี่บ่อยู่ไกลบ่ลูก
บอจ้ะ
เราต้องไปเอารูปจากไหนนี่
ช่องช่อง YouTube ช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ตามชื่อเสื้อ
ไม่ชื่อไอเสื้อเสื้อตัวนี้เป็นชื่อของช่องอื่น แต่ว่า แต่ว่าซื้อช่องพ่อไหมพ่อใหญ่พ่อพ่อใหญ่วัน
พ่อใหญ่วัน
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 ลำเพลิน Official
ลำเพลิน Official
จ้าไปเบิ่งเจ้าของเด้อคนสวยๆเดี๋ยวพ่อสิเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปนี้ทั้งสี่นางนี่ไหมพ่อถ่ายรูปนี้พ่อสิเฮ็ดหน้าปกผู้หนึ่งคือเบอรี่ก็อยู่คือกบเถอะหนึ่งสองขอบคุณครับพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official
โอเคค่ะ
จ้าลูกสาวมิตรผู้โกโก้พี่น้องลูกสาวมาเบิ่งหมอลำเขาบ่เนาะเนาะลิขสิทธิ์นี่เนาะมาร้องแต่เพลงสตริงแต่พอยครับพี่น้องกำลังลังมากครับโอ้ยเสียดายบรรยากาศกันมันฝนบ่ย่อยบ่ลิ้นมานี่คักปานหยังล่ะคนมื้อนี้เป็นตาหลายครับครับมีซุ้มเบียร์ร้านเบียร์มีดนตรีโฟกสำหรับคนบ่มักหมอลำนะแล้วก็ช่วงเข้าดาวเพิ่นว่ามีมีสี่วงครับดนตรีจัดอยู่สถานที่หม่องนี้ล่ะวันที่สามสิบบ่แม่นเข้าดาวดอกมื้อสามสิบครับวันที่สามสิบผู้ใดสิมากางเต็นท์เป็นแคมปิ้งมีดนตรีแบบดนตรีสดแล้วก็ดนตรีสไตล์คลาสสิกโฟกซองนี่มีหมดครับวันที่สามสิบมีมีแต่วงดังๆครับมีลำไยมีเมกอภิสิทธิ์มีไปอีกสี่วงครับคืนเดียววันที่สามสิบครับโฆษณาเพิ่นกันเพิ่นเตรียมการดีครับญารีน่าปาร์คตำบลตำบลสกาดอำเภออำเภอหยังก่อนลืมเลยอำเภอสังขะอำเภอสังขะสุรินทร์ครับ
ตำบลสกาดอำเภอ
บ้านนี้หยังก่อนครับบ้านนี้หยังก่อนครับนี่
บ้านตะมุม
บ้านตามุมเออบ้านตามุม
ตำบลสกาด
ตำบลสกาดสังขะครับติดถนนสองสี่เลยพี่น้องติดถนนเส้นโชคชัยเดชอุดมเลยครับฟังฟังจากขันจากมาเดชอุดมอยู่ซ้ายมือครับขันเดชอุดมมุ่งหน้าโชคชัยอยู่ซ้ายมือขันมาจากโชคชัยต้องกลับรถครับเนี่ยบ้านตามุมตำบลสกาดอำเภอสังขะสุรินทร์วันที่สามสิบครับขันพี่น้องผู้ใดบ่ได้มามื้อนี้มาวันที่สามสิบเด้อมีดนตรีสี่วงครับแล้วก็พวกมีมีแคมปิ้งมีซุ้มเบียร์ดนตรีโฟกซองมีหลายอย่างครับกิจกรรมวันที่สามสิบนะส่วนมื้อนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมาพี่น้องจวดญาติ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเดี๋ยวเบิ่งจักหน้อยครับบรรยากาศเป็นตาคึกคืนนี่ผู้ขาสิย่างเข้าไปแต่ว่าไกลเติบอยู่ครับ หน้าประตูหมอลำไกลอยู่ไกลเติบอยู่ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีบ๊ายบายปุนปูน